ตลาดคอลลาเจนตลาดผิวไทยคือตลาดใหญ่ที่สุดละแต่ 3 ปีให้หลังเนี่ยตลาดเนี้ย going down มากๆ เริ่มไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งนี้ เริ่มมีของถูกเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ได้ประสิทธิภาพ ตัวเมย์เองมีประสบการณ์อยู่ในตลาดเรื่องของ health and beauty มานาน และนั่นแหละค่ะ คือจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ด้วย BioActive+ ที่ไหนคือดีที่สุดของโลกเราจะตามหาและเอามาอยู่ในแบรนด์เรา เมย์เองเนี่ยเห็น BioActive+ ที่นิวซีแลนด์แบรนด์ที่มีมายาวนานกว่า 40 ปี จึงทำให้เรากลับมา rebranding ในคอนเซปต์ที่เป็นแบรนด์ Essence Natural และเรื่องที่ 2 คือ Innovation BioActive+ ต้องมีนวัตกรรม และสิ่งที่ 3 ต้อง Active Life คือเห็นผลลัพธ์ได้จริงในคอนเซปต์ Live Lightly ใช้ชีวิตให้มีชีวิต ผลิตภัณฑ์ต้องโดดเด่นและแตกต่าง Concentrated Liquid Collagen นั่นคือสินค้าตัวแรก ในคอนเซปต์ใหม่คือ Drop and Drink แก้ปัญหาผิวได้ครบทุกโครงสร้างผิว No sugar added และแคลต่ำมาก ทำให้ทุกคนเนี่ยบริโภคได้อย่างสบายใจ มันต้องสะดวกพกพาง่าย เป็นการ Drop and Drink ในรูปแบบใหม่ ที่หยิบจับและรู้สึกสนุก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคในการทานคอลลาเจนแบบรูปแบบเดิมๆ ให้มันง่ายขึ้น เมย์อยากให้ Bioactive เนี่ยไปสู่มือผู้บริโภคทั่วโลก และจะเป็น Top 5 ของโลกได้ และสิ่งนั้นอ่ะมันคือความยั่งยืนของแบรนด์และความยั่งยืนของผลิตภัณฑ์ที่มันจะส่งมอบให้กับผู้บริโภคจริงๆ
หัวใจของ Product อันนี้เนี่ยคือเราต้องการที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สุดในราคาที่ทุกคนจับต้องได้ที่สุด และที่สำคัญคือเห็นผลและชี้วัดได้อย่างชัดเจนที่สุดในแง่ของพฤติกรรมภายในและไลฟ์สไตล์ภายนอกครับ อย่างที่เราเชื่อว่าการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดคือสิ่งที่เราทำได้นานที่สุดนั่นเองครับผมจริงๆ เรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยมันควรจะไม่ใช่เรื่องซับซ้อนมันควรจะเป็นเรื่องง่าย และมันควรจะเป็นเรื่องที่ทำได้อย่างยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นจาก R&D ของทั้งสองประเทศระหว่างประเทศไทยแล้วก็นิวซีแลนด์เรามีpartner อยู่ทั่วโลกเพื่อดึงส่วนผสมที่ดีที่สุดมาอยู่ใน tube tube เดียวและแก้ปัญหาทุกอย่าง โดยมี clinical study มี paper มีงานวิจัยรองรับสโลแกน Live Lively ใช้ชีวิตให้มีชีวิต ดังนั้นการ lively ที่แท้จริง มันต้องแก้ตั้งแต่ข้างใน ข้างในก็คือร่างกาย mindset สุขภาพดี จิตใจดี และนั่นต้องเป็นสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สนุกไปกับมันได้ และสิ่งที่ BioActive+ ทำกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกใหม่นะครับ แต่เป็นทางเลือกที่ใช่ที่สุดสำหรับทุกคนครับ และแน่นอนครับก่อนที่เราจะ launch product เนี่ยเราเช็คทุก clinical study เราเปิดทุกตำราเราเปิดทุกงานวิจัย มันไม่ใช่แค่คุณภาพดีและเห็นผลได้เพียงเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันต้องปลอดภัยด้วย
Well, for over 40 years, BioActive has grown from a small vision in New Zealand into a globally respected health wellness brand that's trusted in 26 countries. We're entering a new era, an exciting chapter here in Thailand. Well, at the head of this movement is innovation, and nobody has made collagen the way we are doing it, more than just world-class products. We've carried forward a deep-rooted belief That nature, supported by science, has the power to enhance human well-being in a profound number of ways. BioActive Thailand represents the next evolution of who we are. It's a continuation of our commitment to quality, integrity, and impact. And that's driven by a belief in better health, much stronger communities, and brighter futures. So together, we're not just expanding the brand, we're shaping a global movement of proactive healthcare and much better living. Exciting times ahead.
3 เดือนกับ BioActive+ มันคือ first move up และมันคือปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างเลย ปรากฏการณ์ในการยกระดับอุตสาหกรรม Health and Beauty สร้างรายได้ให้กับ Affiliate ของประเทศไทย 150 ล้านใน 2 เดือน 14 ล้านที่เราจ่ายคอมมิชชั่น
สิ่งที่เราทำกันอยู่มันคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วที่เราสามารถมอบให้กันได้
และนี่ไม่ใช่เพียงแค่กระแส เมย์เชื่อว่านี่คือความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นในทุกมิติกับ BioActive+ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อ นี่คือสิ่งที่ BioActive+ เชื่อครับ
So after 41 years, BioActive+ represents far more than just a brand. It's a legacy. But now it's time to pass the torch to empower the next generation to take over what we started and to take it even further.
BioActive+
Live lively.
ใช้ชีวิตให้มีชีวิต
Yeah.